คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้โลกของเรากำลังยืนอยู่บนภูเขาที่ไม่ได้ทำจากหิน ไม่ได้ทำจากเหล็ก แต่ทำจากหนี้ที่สูงลิบจนแตะขอบฟ้า หนี้ทั้งหมดนี้รวมกันกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์ และถ้าหนี้เหล่านี้มีน้ำหนักจริง โลกทั้งใบก็คงแบกรับไม่ไหวแล้ว เรือที่ชื่อว่าเศรษฐกิจโลกก็คงจมลงไปในมหาสมุทรไปนานแล้ว ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังลองจินตนาการตาม ถ้าเราเดินไปตามถนนในเมืองใหญ่ มองไปที่ตึกสูงระฟ้า มองไปที่ไฟสว่างไสว มองไปที่ผู้คนที่ใช้บัตรเครดิตอย่างไม่ลังเล ทุกสิ่งที่เราเห็นล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยหนี้ แทบไม่มีสิ่งใดที่หลุดพ้นจากการกู้ยืม หนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องตัวเลขที่อยู่ในบัญชีธนาคาร แต่มันคือลมหายใจของระบบทุนนิยม มันคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือกับดักที่ค่อยๆ รัดแน่นขึ้นทุกวัน ปัญหาใหญ่ก็คือหนี้ที่สะสมมานี้ไม่เคยลดลง มีแต่พอกพูนและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลังวิกฤตการเงินปี สองพันแปด โลกไม่ได้แก้ไขปัญหาหนี้จริงๆ สิ่งที่ทำคือการสร้างหนี้ใหม่มาปิดหนี้เก่า และในช่วงโควิด โลกก็พิมพ์เงินเพิ่มจนหนี้ทะลุเพดานไปอีกหลายชั้น คล้ายกับการขุดหลุมที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ และเราทุกคนต่างก็ถูกบังคับให้ตกลงไปอยู่ในหลุมนั้นโดยไม่รู้ตัว ความขัดแย้งที่แท้จริงคือไม่มีใครสามารถหยุดวงจรนี้ได้ เพราะถ้าไม่สร้างหนี้ใหม่ ระบบการเงินก็หยุดเดิน เงินจะไม่ไหล เวลาจะไม่หมุน เศรษฐกิจจะกลายเป็นก้อนแข็งที่แตกสลาย ดังนั้นทุกประเทศจึงเลือกทางเดียวกันคือ กู้เพิ่ม พิมพ์เพิ่ม และผลักภาระไปยังอนาคต แต่คำถามคือ อนาคตนั้นอยู่ตรงไหน และใครกันที่จะต้องแบกรับหนี้ก้อนนี้ในที่สุด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหนี้โลกในตอนนี้เฉลี่ยออกมาแล้วประชากรทุกคนบนโลก ต้องมีหนี้ร่วมกันกว่าหลายหมื่นดอลลาร์ แม้แต่เด็กทารกที่เพิ่งเกิดมา ก็เหมือนถูกวางหนี้ก้อนใหญ่ไว้บนบ่าโดยไม่รู้ตัว และเมื่อประชาชนเริ่มทนไม่ไหว รัฐบาลก็ใช้วิธีเดิมคือ ขึ้นภาษี ลดสวัสดิการ และโยนความทุกข์ให้กับคนส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยก็คือ มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่กลับรวยขึ้นท่ามกลางภูเขาหนี้นี้ ธนาคารกลางบางแห่งใช้นโยบายการเงินที่ทำให้สินทรัพย์ของคนรวยพุ่งสูงขึ้น นักลงทุนกองทุนใหญ่ ๆ เข้าซื้อสินทรัพย์ในราคาถูกตอนที่เศรษฐกิจพัง แล้วก็ขายตอนที่ฟื้นตัว กลายเป็นผู้ชนะในเกมที่ประชาชนส่วนใหญ่แพ้ นี่คือความจริงที่ไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึง เพราะมันคือความลับของระบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาอำนาจของบางคน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นโลกกำลังจะเดินไปทางไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งดอกเบี้ยไม่สามารถลดได้อีก เงินเฟ้อไม่สามารถกดไว้ได้อีก และประเทศต่างๆ เริ่มล้มเพราะหนี้มากเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพียงวิกฤตเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันจะเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และนี่คือจุดพลิกผันที่น่ากลัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินอีกต่อไป มันคือเรื่องความมั่นคงทางสังคมและการเมือง หากประเทศใดล้มจากหนี้ ผลที่ตามมาคือความวุ่นวาย ประชาชนออกมาประท้วง รัฐบาลถูกโค่น ระบบการค้าโลกหยุดชะงัก และความไม่แน่นอนก็จะแผ่ขยายไปทุกทวีป ไม่มีใครอยู่รอดจริง ๆ แม้แต่ประเทศที่คิดว่าตนเองแข็งแรงที่สุด คุณผู้ฟังครับ ผม Money Journey อยากให้ลองถามตัวเองว่า แล้วเราจะทำอย่างไรในวันที่โลกเต็มไปด้วยหนี้ที่ไม่อาจควบคุมได้ ทองคำอาจเป็นหนึ่งในคำตอบ เงินดิจิตอลอาจเป็นอีกทาง หรือการเตรียมตัวด้วยความรู้และการปรับตัวเองอาจเป็นอาวุธที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ การนั่งเฉยๆ และหวังว่าหนี้จะหายไปเองนั้นเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือเปิดตา มองความจริง และไม่หลงไปกับคำปลอบใจที่ว่า ระบบจะจัดการได้เอง ผมอยากชวนคุณผู้ฟังติดตามต่อในตอนหน้า ที่เราจะไปดูว่าประเทศใดเคยล้มเพราะหนี้ ประเทศใดยังยืนอยู่ได้บ้าง และเราจะเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เหล่านั้น เพื่อเตรียมตัวให้ทันกับวิกฤตที่กำลังใกล้เข้ามา นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสำรวจโลกแห่งหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และผม Money Journey จะพาคุณผู้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตหนี้ มันไม่ได้หยุดแค่เรื่องการเงิน แต่ยังลากผู้คนทั้งประเทศให้จมลงไปด้วย ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่า หนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือพัฒนา หากใช้ผิดมันสามารถกลายเป็นกับดักที่ทำลายทั้งสังคม ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังนึกถึงประเทศกรีซ ประเทศเล็กๆ ในยุโรป ที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นต้นกำเนิดประชาธิปไตย แต่ในช่วง สิบ ปีก่อน โลกทั้งโลกต้องจ้องมองไปที่กรีซ เพราะหนี้สาธารณะของพวกเขาท่วมท้นจนเกินกว่าจะแบกได้ รัฐบาลกู้เงินมาใช้จ่ายจนเกินกำลัง ใช้ชีวิตเกินรายได้ ผลสุดท้ายคือ ประเทศทั้งประเทศแทบจะล้มละลาย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ประชาชนต้องเผชิญกับมาตรการรัดเข็มขัดที่โหดร้าย เงินเดือนถูกตัด สวัสดิการถูกลด บางครอบครัวไม่มีเงินพอสำหรับค่าไฟฟ้าและอาหาร แม้แต่คนหนุ่มสาวจำนวนมากก็ไม่มีงานทำ สิ่งที่น่าสลดใจคือหนี้ที่กู้มาไม่ได้สร้างอนาคตใหม่ แต่กลับกลายเป็นห่วงโซ่ที่รัดคอคนทั้งชาติ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ไม่ใช่แค่กรีซเท่านั้น อาร์เจนตินาก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ประเทศนี้เคยมั่งคั่งติดอันดับโลก แต่เพราะการกู้เงินอย่างต่อเนื่องและการบริหารที่ผิดพลาดทำให้ประเทศต้องผิดนัดชำระหนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เงินเฟ้อทะยานจนประชาชนใช้ชีวิตแทบไม่ไหว คนออกไปต่อคิวซื้ออาหาร น้ำมัน และของจำเป็นราวกับอยู่ในภาวะสงคราม ทั้งที่ไม่มีสงครามจริงๆ ความขัดแย้งที่เจ็บปวดคือ ในขณะที่รัฐบาลบอกว่า การกู้ยืมคือทางรอด แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นกลับเป็นหนี้ที่ไม่มีวันหมดไป มันเป็นเหมือนหลุมลึกที่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม ประเทศเหล่านี้ถูกกดดันจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ถูกบังคับให้ใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อแลกกับการช่วยเหลือ และผลสุดท้ายคือ ประชาชนกลายเป็นเหยื่อของการต่อรองที่พวกเขาไม่เคยมีสิทธิ์เลือก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าศรีลังกาก็เพิ่งเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันไม่นานมานี้ หนี้ที่กู้มาเพื่อสร้างโครงการใหญ่โต ถูกใช้ไปอย่างฟุ่มเฟือย ผลสุดท้าย เศรษฐกิจล่มสลาย ค่าเงินไร้ค่า น้ำมันหมด ประเทศต้องหยุดชะงัก ประชาชนออกมาบุกบ้านผู้นำเพื่อเรียกร้องคำตอบ ภาพเหล่านั้นคือสัญญาณเตือนชัดเจนว่า เมื่อหนี้มากเกินไป สังคมก็พร้อมจะแตกออกในพริบตา สิ่งที่เปิดเผยจากบทเรียนเหล่านี้คือ หนี้ไม่เคยหายไป มันเพียงถูกผลักจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่น และเมื่อถึงจุดที่ไม่สามารถผลักได้อีก หนี้ก็จะระเบิดออกมาในรูปแบบของวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการเมืองและวิกฤตสังคม แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ประเทศที่เราคิดว่าแข็งแรงก็อาจเผชิญชะตากรรมเดียวกันได้ หนี้ของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างพุ่งสูงขึ้นทุกปี ไม่มีใครมีภูมิคุ้มกันแท้จริง และนี่คือจุดพลิกผันที่น่ากลัว เพราะแม้แต่ประเทศเล็กๆ อย่างกรีซยังทำให้ทั้งยุโรปสั่นสะเทือนได้ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าประเทศใหญ่ ๆ ที่มีหนี้สูงที่สุดในโลกสะดุดขึ้นมาจริง ๆ ระบบการเงินโลกทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้น หนี้ของประเทศมหาอำนาจไม่ใช่เรื่องของประเทศนั้นอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของทุกคนบนโลก ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังคิดตามนะครับ วิกฤตหนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ทุกครั้งที่เราเห็นราคาของขึ้น ค่าครองชีพแพงขึ้น นั่นคือผลกระทบที่เราต้องร่วมจ่าย แม้เราไม่เคยกู้หนี้ระดับประเทศ แต่เราทุกคนก็ต้องกลายเป็นผู้ชดใช้ผ่านภาษี ผ่านเงินเฟ้อ และผ่านความมั่นคงที่ถูกสั่นคลอน ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตว่า การพึ่งพาหนี้มากเกินไปไม่เคยนำไปสู่ความยั่งยืน สิ่งที่เราต้องทำในฐานะประชาชนคือ ไม่หลงไปกับคำสัญญาของผู้นำที่บอกว่าจะกู้มาเพื่อสร้างอนาคตใหม่ เพราะบ่อยครั้งที่ได้ไม่ใช่อนาคต แต่คือความพังทลายที่เราต้องรับผิดชอบแทน คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่โลกที่หนี้ท่วมสูงที่สุดในประวัติ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางภูเขาหนี้ที่สูงลิบ โลกนี้ยังมีคนที่ยิ้มได้ ร่ำรวยขึ้น และใช้หนี้ที่เราหวาดกลัว เป็นเครื่องมือสร้างอำนาจทางเศรษฐกิจ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อของหนี้ บางคนกลับกลายเป็นผู้ชนะในเกมที่โหดร้ายนี้ ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังลองสังเกตว่า ในทุกครั้งที่เกิดวิกฤตหนี้ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันแปด หรือในช่วงโควิด คนที่พังจริง ๆ ส่วนใหญ่คือประชาชนทั่วไป ธุรกิจเล็กๆ และแรงงานที่ไม่มีอำนาจต่อรอง แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในเวลาเดียวกัน มีกลุ่มหนึ่งที่กลับทำกำไรได้มหาศาล พวกเขาคือธนาคารกลาง นักลงทุนกองทุนยักษ์ใหญ่ และมหาเศรษฐีที่เข้าใจเกมนี้ ปัญหาคือทำไมบางคนรวยขึ้นในขณะที่โลกจมลงไปในหนี้ คำตอบคือ เพราะพวกเขาเข้าใจว่านี่คือทรัพย์สินสำหรับคนที่ถือมันอย่างถูกเวลา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อรัฐบาลกู้เงินจำนวนมหาศาล ธนาคารกลางก็จะพิมพ์เงินเพื่อซื้อพันธบัตรหนี้เหล่านั้นจึงกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทำให้ธนาคารกลางมีอำนาจควบคุมระบบการเงินทั้งหมด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนบางรายถึงกับเฝ้ารอช่วงเวลาที่ประเทศ หรือบริษัทกำลังล้มเหลว พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการเก็งกำไรจากหนี้ ซื้อสินทรัพย์ในราคาถูก ตอนที่ทุกคนทิ้งหนี แล้วรอให้ระบบกลับมาฟื้น จากนั้นก็ขายทำกำไร นี่ไม่ใช่ความลับ แต่มันคือความจริงที่เจ็บปวด เพราะในขณะที่ประชาชนเสียบ้าน เสียงาน และเสียอนาคต นักลงทุนเหล่านี้กลับได้บ้าน ได้ที่ดิน และได้กำไรจากน้ำตาของผู้คน ความขัดแย้งคือระบบหนี้โลกถูกออกแบบให้คนส่วนใหญ่แพ้ แต่เปิดช่องทางเล็กๆ ให้คนที่มีความรู้และอำนาจชนะ การกู้เงินของรัฐบาลไม่เคยฟรี เพราะต้องจ่ายคืนด้วยภาษีที่เก็บจากประชาชน แต่สำหรับมหาเศรษฐีและกองทุนใหญ่ พวกเขาไม่เพียงไม่เสียอะไร แต่ยังได้ผลตอบแทนมากขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วงโควิด มหาเศรษฐีหลายคนมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ขณะที่ประชาชนจำนวนมากสูญเสียรายได้และต้องหนี้ท่วม สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนว่าเกมหนี้ถูกควบคุมโดยผู้ที่รู้กติกาอย่างแท้จริง และกติกานี้ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อให้คนส่วนใหญ่ชนะ สิ่งที่เปิดเผยคือนี่ไม่ใช่ศัตรูสำหรับทุกคน สำหรับบางกลุ่มนี่คืออาวุธที่ทรงพลัง ยกตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลช่วงเศรษฐกิจถดถอย พวกเขาแทบไม่เสี่ยงอะไรเลย เพราะรู้ว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายคืนในอนาคต พร้อมดอกเบี้ย และดอกเบี้ยนั้นก็มาจากภาษีที่ประชาชนทุกคนต้องจ่าย แต่จุดพลิกผันคือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งประชาชนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาต้องเป็นฝ่ายจ่ายเสมอ ทำไมความมั่งคั่งถึงไปกองอยู่ในมือของไม่กี่คน ความไม่พอใจจะลุกลามจนกลายเป็นไฟลุกโชน ระบบการเงินที่เคยมั่นคงก็จะสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะนี่ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขอีกต่อไป มันกลายเป็นความเหลื่อมล้ำที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อความเหลื่อมล้ำถึงขีดสุด ประชาชนจะลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรม บางประเทศอาจเผชิญการประท้วงใหญ่ บางประเทศอาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง และบางประเทศอาจล่มสลายไปเลย ผม Money Journey อยากถามคุณผู้ฟังว่า ถ้าในเกมนี้มีเพียงไม่กี่คนที่ได้ประโยชน์ แล้วพวกเราจะเลือกอยู่ฝั่งไหน เราจะยอมเป็นผู้แบกหนี้ต่อไป หรือจะเรียนรู้กติกาเพื่อปกป้องตัวเอง แม้ไม่อาจเป็นผู้ชนะใหญ่ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้แพ้ที่ไร้ทางออก คุณผู้ฟังครับ ความรู้คืออาวุธที่สำคัญที่สุด การเข้าใจว่าหนี้ทำงานอย่างไร ใครคือผู้ได้ประโยชน์ ใครคือผู้จ่ายจริง จะช่วยให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น เราอาจไม่สามารถควบคุมหนี้โลกได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีรับมือของเราเองได้ ในตอนหน้าผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปสู่เรื่องที่ใหญ่ยิ่งกว่า คือเมื่อเงินดอลลาร์ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของโลกเริ่มสั่นคลอน ประเทศต่างๆ หันไปหาคำตอบใหม่ และโลกอาจกำลังเดินเข้าสู่ยุคการเงินที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเงินดอลลาร์ที่เคยถูกมองว่าเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจโลกกำลังสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดอลลาร์เคยเป็นเหมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงการค้าการลงทุน แต่วันนี้มันเริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่า จะยังคงเป็นศูนย์กลางของโลกได้อีกนานแค่ไหน ผม Money Journey อยากพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปนิดหนึ่ง หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ข้อตกลงเบรตตันวูดได้วางกติกาใหม่ให้ดอลลาร์กลายเป็นสกุลเงินกลางของโลก เชื่อมโยงกับทองคำและทำให้ทุกประเทศต้องถือดอลลาร์เพื่อใช้ทำการค้าระหว่างกัน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า กติกานี้ถูกสหรัฐอเมริกาทำลายเองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เมื่อพวกเขาประกาศยกเลิกการผูกดอลลาร์กับทองคำโลกจึงเข้าสู่ยุคเงินกระดาษเต็มรูปแบบ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อดอลลาร์ไม่ถูกหนุนหลังด้วยทองคำอีกต่อไป อำนาจของมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและกำลังทหารของสหรัฐเป็นหลัก นั่นหมายความว่าถ้าความเชื่อมั่นสั่นคลอน ดอลลาร์ก็อาจไม่ต่างจากกระดาษที่พิมพ์สีสวยงาม แต่ไร้มูลค่าจริง ๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้หลายประเทศเริ่มเบื่อหน่ายกับการพึ่งพาดอลลาร์มากขึ้น ประเทศในกลุ่ม BRICS อย่างจีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล และแอฟริกาใต้กำลังผลักดันการค้าด้วยสกุลเงินท้องถิ่น พวกเขาต้องการลดการพึ่งพาดอลลาร์ และสร้างระบบการเงินใหม่ที่ไม่ผูกติดกับสหรัฐ ความขัดแย้งเริ่มชัดเจนเมื่อสหรัฐใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ ในการคว่ำบาตรประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน รัสเซีย หรือเวเนซุเอลา การคว่ำบาตรเหล่านี้ทำให้หลายประเทศตื่นรู้ว่า การเก็บทรัพย์สินเป็นดอลลาร์อาจไม่ปลอดภัยเหมือนที่คิด เพราะสหรัฐสามารถตัดสิทธิ์การเข้าถึงเงินได้ในทันที สิ่งที่ถูกเปิดเผยคือ โลกไม่ได้เชื่อมั่นดอลลาร์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว หลายประเทศหันไปสะสมทองคำเพิ่มขึ้น บางประเทศหันไปทดลองใช้เงินดิจิทัลของธนาคารกลาง และบางประเทศถึงขั้นสร้างกลุ่มการเงินใหม่ เพื่อหนีอำนาจดอลลาร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลงจริง ๆ ไม่ใช่แค่สหรัฐที่จะเผชิญปัญหา แต่ทั้งโลกก็จะสั่นสะเทือน เพราะระบบการค้าส่วนใหญ่ยังอ้างอิงกับดอลลาร์ ถ้าเสาหลักนี้เริ่มแตกร้าว ทุกประเทศก็จะต้องหาทางปรับตัวใหม่หมด และนี่คือจุดพลิกผันที่น่าคิด หากดอลลาร์ไม่ใช่คำตอบของโลกอีกต่อไป แล้วอะไรจะมาแทนที่
บางคนเชื่อว่าทองคำจะกลับมาเป็นศูนย์กลาง บางคนเชื่อว่าเงินดิจิทัลของธนาคารกลางจะขึ้นมาแทนที่ บางคนเชื่อว่าอาจเกิดเงินสกุลใหม่จากความร่วมมือของหลายประเทศ คำตอบยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่แน่คือ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการ โลกที่ไม่มีเงินดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง ภาพนี้อาจฟังดูไกล แต่ความจริงมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว ทุกครั้งที่ประเทศหนึ่งตัดสินใจค้าขายโดยไม่ใช้ดอลลาร์ ทุกครั้งที่ธนาคารกลางสะสมทองคำเพิ่ม ทุกครั้งที่เงินดิจิทัลถูกทดลองใช้ นั่นคือการขยับออกจากระบบเดิมทีละก้าว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสำหรับเราในฐานะประชาชน สิ่งนี้หมายถึงความไม่แน่นอนที่จะมากขึ้น ราคาสินค้าอาจเหวี่ยงแรง การลงทุนอาจเสี่ยงกว่าเดิม แต่ในความไม่แน่นอนนี้ก็มีโอกาสซ่อนอยู่ ถ้าเราเข้าใจและเตรียมตัวทัน เราอาจไม่เพียงแต่เอาตัวรอด แต่ยังสามารถใช้การเปลี่ยนแปลงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย และนี่คือคำถามสำคัญที่ผมอยากฝากไว้ คุณผู้ฟังจะเลือกเชื่อมั่นกับระบบเดิมที่กำลังแตกร้าว หรือจะเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ที่จะปกป้องตัวเองจากพายุที่กำลังมา ในตอนต่อไป ผม Money Journey จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกว่า ทองคำที่ถูกพูดถึงมาตลอดว่าเป็นที่หลบภัยสุดท้าย มันคือคำตอบเดียวหรือ หรือโลกนี้ยังมีสิ่งอื่นที่สามารถเป็นเส้นทางรอดในวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่ได้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางความสั่นคลอนของหนี้มหาศาล และดอลลาร์ที่กำลังอ่อนแรง ชื่อของทองคำมักจะถูกพูดถึงเสมอในฐานะที่พักพิงสุดท้าย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ทองคำยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และมูลค่าที่แท้จริง หลายคนเชื่อว่าถ้าโลกนี้แตกเป็นสิ่งเสี่ยง ทองคำจะยังคงเหลือมูลค่าอยู่ แต่คำถามคือ มันคือคำตอบเดียวจริงหรือ ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังลองย้อนกลับไปในอดีต เมื่อใดก็ตามที่เกิดสงคราม เศรษฐกิจล่มสลาย หรือการล้มของอาณาจักร สิ่งที่ยังคงมีค่าอยู่เสมอคือทองคำ ทองคำสามารถพกพาได้ง่าย สามารถแลกเปลี่ยนได้ทุกที่ และไม่ขึ้นกับคำสัญญาของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อครั้งเกิดวิกฤตในประเทศที่เงินเฟ้อรุนแรงจนธนบัตรไร้ค่า ทองคำยังคงซื้อขนมปังได้เสมอ ปัญหาก็คือ การถือทองคำไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด ราคาทองคำผันผวนได้เช่นกัน และการเก็บทองก็ไม่ใช่เรื่องสะดวกในโลกปัจจุบัน หลายประเทศเลือกสะสมทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แต่ประชาชนทั่วไปอาจไม่มีโอกาสเข้าถึงมากพอ และที่สำคัญที่สุดคือ ทองคำเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอที่จะเป็นคำตอบของวิกฤตหนี้โลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้หลายประเทศกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆ เงินดิจิทัลของธนาคารกลางเริ่มถูกทดสอบในหลายภูมิภาค มันอาจกลายเป็นเครื่องมือควบคุมระบบการเงินรูปแบบใหม่ ในขณะเดียวกัน คริปโตเคอเรนซีบางสกุลก็ถูกประชาชนจำนวนหนึ่งมองว่าเป็นทองคำดิจิทัล แม้มันยังมีความเสี่ยงสูง แต่ก็สะท้อนว่าผู้คนเริ่มไม่ไว้วางใจระบบเดิม ความขัดแย้งที่น่าสนใจก็คือ โลกกำลังยืนอยู่ระหว่างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือทองคำที่เก่าแก่และมั่นคง อีกฝั่งคือเทคโนโลยีใหม่ที่ไร้พรมแดน และยังไม่พิสูจน์ว่าจะแทนที่ระบบเดิมได้จริงหรือไม่ ความจริงคือทั้งสองสิ่งนี้กำลังถูกใช้ควบคู่กันไป และอาจหลอมรวมกันในอนาคต สิ่งที่ถูกเปิดเผยคือ ไม่มีคำตอบเดียวที่จะช่วยให้รอดจากวิกฤตหนี้โลก ทองคำมีพลังในฐานะที่หลบภัย เงินดิจิทัลมีพลังในฐานะนวัตกรรมใหม่ ทรัพยากรธรรมชาติเช่นพลังงาน น้ำและอาหาร ก็มีค่ามากกว่าที่เคยเป็นมา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในยามที่เงินไร้ค่า สิ่งที่คนแย่งชิงกันจริง ๆ คือสิ่งจำเป็นพื้นฐานเหล่านี้ และนี่คือจุดพลิกผันที่ทำให้เราต้องคิดให้ลึกขึ้น ทองคำอาจไม่ใช่ทางรอดเพียงอย่างเดียว มันอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการป้องกันตนเอง โลกอนาคตอาจต้องการความหลากหลายของทรัพย์สิน ทั้งทองคำ เงินดิจิทัล หุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแรง และแม้กระทั่งการลงทุนในทรัพยากรที่จับต้องได้ เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงและการเติบโต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สุดท้ายแล้ว เกมหนี้โลกไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ประชาชนส่วนใหญ่รอด มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้บางกลุ่มได้ประโยชน์ ดังนั้นเราจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อไม่ยึดติดกับคำตอบเดียว ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือสิ่งอื่น เราจำเป็นต้องมีมุมมองที่กว้างพอ ปรับตัวได้เร็วพอ และตัดสินใจด้วยข้อมูลที่ลึกพอ ผมมัน